ดีค่ะสวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแพรวก้านคอคลับค่ะน้องแพรวหายไป4วันเลยนะคะวันนี้เนี่ยน้องแพรวมีทีเด็ดมาฝากแฟนหมัดมวยเนี่ย2คู่เน้นๆเลยนะคะเรามาดูกันเลยว่าทีเด็ดในวันนี้นะคะน้องแพรวเนี่ยจะมีทีเด็ดอะไรมาฝากแฟนหมัดมวยนะคะวันนี้แพรวขอนำเสนอการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่15ธันวาคมปี2567ณเวทีมวยราชดำเนินนะคะเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18.15 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทางหมายเลข5กดหมายเลข5และเพจทีวี 5 HD Online Live นะคะโดยมีคู่ชกทั้งหมด2คู่นะคะที่น้องแพรจะนำทีเด็ดมาฝากแฟนๆหมัดมวยในวันนี้ค่ะเราไปดูกันเลยว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกับใครกันบ้างนะคะคู่ที่1นะคะเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเจอกันกับเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์ส่วนคู่ที่2เพชรบุญชอบส.ภาราชเจอกันกับยอด ET ปตททองทวีค่ะเรามาเริ่มต้นที่คู่แรกนะคะชกกันพิกัด100ปอนด์เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นชกไฟล่าสุด1เดือน12วันอายุ15ปีส่วนสูง163เซนติเมตรเป็นคนอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้ว45ครั้งนะคะรายนี้เป็นมวยขวามวยฝีมือฝึกซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายพริ้วนะคะจังหวัดเพชรบุรีน้ำหนักไปปล่อย48กิโลกรัมบวกลบ2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด100-97ปอนด์พิกัดวันนี้100ไปชั่งไป 101.2 ลดไปลบ 1.2 เหลือ100นะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเขาในล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกส่วนแรงไปปลายมีฮึดนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนคีเลียนเพชร40,000นะคะวันที่11พฤษภาคมปี67ที่ออมน้อยแต่108ปอนด์ ต่อย100ปอนด์และมาแพ้นอกยก1น็อตใหม่วออุรชาวันที่7มิถุนายนปี67ที่รังสิตต่อย100ปอนด์และไปชนะคะแนนมนพการ10เพชรฉลูกันวันที่3พฤศจิกายนปี67ที่ราชดำเนินต่อย100ปอนด์ค่ะส่วนคู่ชกของเขานะคะเด่นชัยสสุจิมาฟิชกไฟล่าสุด21วันอายุ16ปีส่วนสูง160เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว50ครั้งนะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องเลยฝึกซ้อมที่ปอพีนภัทรน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย47กิโลกรัมบวกลบ2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 63-94 ปอนด์พิกัดวันนี้100ปล่อยช่างไป 99.9 เหลือ 99.9 นั่นเองค่ะรายนี้ก็เป็นมวยขวาฝีมือนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์ผู้วิชาชื่อวันที่26สิงหาคมปี67ที่กองทัพอากาศต่อย45กิโลกรัมและไปแพ้คะแนนสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยวันที่12ตุลาคมปี67ที่อ้อมน้อยต่อย101ปอนด์และไปชนะคะแนนเหนือปัตตภีสอทองไม้วันที่24พฤศจิกายนปี67ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าเพชรโชกุนได้เปรียบช่วงชกนะคะส่วนเจ้าเด่นชัยเนี่ยเสียเปรียบช่วงน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยเนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าเพชรโชกุนเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะคะเขาในล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกสวนแรงไปปลายมีฮึดได้เปรียบช่วงชกนะคะฟอร์มสดความหนุ่มแต่จะเป็นรองประสบการณ์การชกนั่นเองส่วนเจ้าเด่นชัยเนี่ยเป็นมวยขวามวยฝีมืออาวุธหลากหลายครบเครื่องได้เปรียบประสบการณ์นะคะแต่จะเป็นรองฟอร์มสดความหนุ่มช่วงชกนั่นเองคู่นี้เชิงมวยสไตล์เดียวกันเลยนะคะมวยขวาฝีมือครบเครื่องเหมือนกันคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วน้องแพรออกชอบทางเจ้าเพชรโชกุนนะคะดูว่าเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเขาในล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกสวนแรงไปปลายมีฮึดนะคะได้เปรียบช่วงชกและฟอร์มสดความหนุ่มกว่าอาวุธมวยก็มีมากกว่าฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นจะสามารถเอาชนะเจ้าเด่นชัยส.สุจิมาวิทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ 2 คู่เอกในรายการในวันนี้น้องแพรวอยากจะแนะนำทีเด็ดไปเลยนะคะชกกันพิกัด 138 ปอนด์เพชรบุญชอบสภาราชชกไฟล่าสุด 2 เดือน 16 วันอายุ 24 ปีส่วนสูง 176 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว100 ครั้งนะคะรายนี้ก็เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ ฝึกซ้อมที่สภาราชจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆ 67 กิโลกรัมบวกลบ 5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 135-138 ปอนด์พิกัดวันนี้ 138 ปล่อยช่างไป 138.2 ลดไปลบ 0.2 เหลือ 138 นะคะรายนี้ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าหนักแรงหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วฟอร์ม3ผลงานไฟล่าสุดชนะนอกยก 4 เพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์วันที่ 21 เมษายนปี 67 ที่บุรีรัมย์นะคะและมาแพ้คะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยวันที่ 19 พฤษภาคมปี 67 ที่ช่อง7สีต่อ 138 ปอนด์ และมาชนะคะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยวันที่ 29 กันยายนปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 138 ปอนด์ค่ะส่วนคู่ชกของเขานะคะยอด ET ปตททองทวีชกไฟล่าสุด 3 เดือน 20 วันนะคะอายุ 26 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัด101นะคะชกมาแล้ว100 ครั้งรายนี้ก็เป็นมวยขวามวยเข่าฝึกซ้อมที่ทีเด็ด 99 น้ำหนักปล่อยเนี่ย 60 กิโลกรัมบวกลบ 2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขา 140-123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 138 ปล่อยช่างไป 139.4 ลดไปลบ 1.4 เหลือ 138 นะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าล้วนๆเดินชนจับล็อกคอตียัดไส้บูดุดันไปปลายมีฮึดไปเป็นทหารที่101มาด้วยนะคะรายนี้ฟอร์ม3ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนผิวผ่องกอการลวกวันที่ 20 เมษายนปี 67 ที่สุราษฎร์นะคะและมาแพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ด 789 วันที่ 14 พฤษภาคมปี 67 นะคะที่รังสิตต่อ 140 ปอนด์และไปแพ้คะแนนเพชรภูไทยอบจนครพนมวันที่ 25 สิงหาคมปี 67 ที่ช่อง7สีต่อ 140 ปอนด์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าเพชรบุญชอบจะได้เปรียบช่วงชกนะคะได้ความสูงได้รอยกว่าเจ้ายอด ET เนี่ยเสียเปรียบช่วงน้ำหนักเนี่ยเจ้าเพชรบุญชอบจะได้เปรียบคู่ชกมา 7 กิโลกรัมนะคะเนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าเพชรบุญชอบเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าหนักแรงหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วว่องไวนะคะได้เปรียบช่วงชกเห็นๆเลยได้ความสดความหนุ่มแต่จะเป็นรองลูกหนักลูกแรงนั่นเองส่วนเจ้ายอด ET เนี่ยเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าล้วนๆเดินชนจับล็อกคอตียัดไส้บูดุดันมีลูกหนักลูกแรงนะคะแต่จะเป็นรองฟอร์มช่วงชกความสดความหนุ่มและหลักเหลี่ยมฝีมือการชกนั่นเองคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพรออกชอบทางเจ้าเพชรบุญชอบนะคะดูว่าได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความหนุ่มและเป็นมวยที่ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายมากกว่าฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าเพชรบุญชอบสภาราชจะสามารถเอาชนะเจ้ายอด ET ปตททองทวีได้อย่างแน่นอนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ2คู่ทีเด็ดที่น้องแพรวนำมาให้ในศึกท่อน้ำไทยนะคะทีเคโอเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมปี 2567 นี้นะคะฝากแฟนๆหมัดมวยเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวเนี่ยทำคลิปให้แฟนๆหมัดมวยแบบนี้ทุกๆวันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ